ช่วง On the Green ในสัปดาห์นี้ครับ วันนี้เราอยู่ที่ Dynasty Golf Country Club นะครับ วันนี้บอกเลยว่าอากาศดีมากๆนะฮะดูสนามนะ สวยงามนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยมีลมโชยอ่อนๆ สบายมากเลยนะครับ วันนี้นะครับผมมายืนข้างกรีนแบบนี้นะครับ สิ่งที่เราจะมาแนะนำกันนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงนักกอล์ฟท่านหนึ่งนะครับ ที่การเล่น short game ของเขาค่อนข้างจะสุดยอดอีกคนหนึ่งเลยนะครับ นั่นก็คือ Jordan spieth นั่นเองครับ ซึ่งจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่ง Jordan spieth เนี่ยมีช่วงหนึ่งเนี่ยขึ้นไปถึงมือหนึ่งของโลกเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ได้ไปดูเทปของเขาในเรื่องของการทำเรื่อง short game นะครับ ซึ่งผมว่าเป็นวิธีการที่ดีในการส่วนใหญ่ Jordan spieth จะเล่นบ่อยๆนะครับ ก็คือจะเล่นเรื่อง bump and run ที่ผมว่าดูแล้วเขาสามารถ control นะครับน้ำหนักแล้วก็ทิศทางได้ค่อนข้างดีมากทีเดียวครับ การเล่น bump and run ที่ดีเนี่ยครับจะทำให้ลูกเนี่ยพุ่งไปต่ำๆนะครับ แล้วก็วิ่งไปที่หลุมนะครับ ซึ่งจะยากอย่างเดียวคือระยะนะครับ ซึ่งจะทำให้น้ำหนักเนี่ยจะทำยังไงให้มันพอดีกับน้ำหนักที่เราชิปไปนั่นเองนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เหล็กที่เขาใช้นะครับจะเป็น pitching หรือเหล็ก เก้า นั่นเองครับซึ่งวันนี้ผมก็เลยหยิบเหล็ก เก้า มา และระยะที่มีนะครับตอนนี้ไปถึงธงเนี่ยอยู่ราวๆสามสิบ หลานะครับ ผมก็จะมา set up ให้ดูนะครับว่า Jordan spieth เขา set up อย่างไรนะครับ ซึ่งขั้นต้นนะครับ เราเอาลูกนี้เป็นลูกหลักนะครับ ในการ set up นะครับ Jordan spieth จะวางไม้อย่างนี้ปุ๊บเสร็จแล้วนะครับเขาจะมียืนเอียงตัวนิดนึงให้นิ้วโป้งนะครับ นิ้วโป้งเท้าขวาอยู่ตรงกับลูกกอล์ฟแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ง่ายๆเลยก็คือเขาจะมีการขึ้นไม้นะครับ เป็นแบบหักข้อมือนิดๆนะครับ แล้วปล่อยลงมานะครับ แบบนี้หักข้อมือ ซึ่งตรงนี้ความจะขึ้นเยอะขึ้นน้อยจะอยู่ที่น้ำหนักแหละนะครับ ซึ่งอย่างลูกนี้เนี่ยสามสิบหลาเนี่ย ผมแทนว่าผมน่าจะขึ้นประมาณแค่นี้ แค่นี้นะฮะ แค่นี้เองนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูนะครับว่าการชิปแบบ Jordan spieth จะเป็นอย่างไรนะครับนะฮะ เน้น set up นะครับ ยืนเฉียงเล็กน้อย นิ้วโป้งเท้านะครับ อยู่ตรงกับลูกนะครับ น้ำหนักลืมบอกอย่างน้ำหนักอยู่ด้านหน้านะครับ อยู่เท้าหน้า lean forward ไปนะครับขึ้นแค่นี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าได้ pin high นะครับในระยะธงนะครับ ถือว่าตอนนี้ผมตีไปแรงไปนิดนึง แต่ว่าถามว่าเนี่ยครับมันเป็นวิธีการของ Jordan spieth นะครับ ซึ่งทำแบบง่ายๆเลยนะครับ ฝึกบ่อยๆนะครับจะทำให้ท่านนักกอล์ฟนะครับ มีความแน่นอนนะครับ แล้วก็การเล่นมากขึ้นนะครับ แบบนี้ เนี่ยลูกก็จะลั่นลั่นลั่นวิ่งวิ่งไปแบบเรียบๆเลยเนี่ยลูกนี้ผมกะน้ำหนักดีขึ้นละ ระยะอยู่ที่ pin high เลยนะครับ ยังไงอันนี้นะครับเป็นเทคนิคของ Jordan spieth ที่เขานำมาใช้ในการ set up แล้วก็ขึ้นไม้นะครับ ใช้การหักข้อมือเล็กน้อยนะครับ ช่วยให้การตีง่ายขึ้นนะครับ ไม่เกร็งนะครับยังไงผมเชื่อว่าท่านผู้ชมนะครับนำเทคนิคดีๆแบบนี้ไปลองใช้ดูนะครับ bump and run ก็ไม่ใช่เรื่องยากครับ และนี่คือทั้งหมดของช่วง On the Green ในสัปดาห์นี้ครับ